เฮ้อเหนื่อยจังเลย ยังเหลืออีกเป็นพันๆตัวที่ต้องทำ โชคดีที่พวกมันถูกไฟเผาไหม้หมดแล้ว ดังนั้นพวกมันจึงง่ายต่อการขุดขึ้นมา แต่น่าเศร้า เพราะฉันเป็นคนเดียวที่ขุด แล้วไอ้ลูกปัดสีดำนี้เป็นแหล่งพลังงานของซอมบี้จริงเหรอ ใช่ คนที่ติดเชื้อไวรัสซอมบี้จะสร้างลูกปัดสีดำในสมอง ซอมบี้ดูดซับแสงอาทิตย์ด้วยความสามารถที่คล้ายกับการสังเคราะห์ด้วยแสง และรวบรวมพลังงานมากขึ้นใน Black Gold ฮะ ซอมบี้สามารถสังเคราะห์แสงได้งั้นเหรอ แม้ว่าลูกปัดจะเรืองแสงเป็นสีเขียว แต่ฉันไม่พบคลอโรฟิลล์และเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องบนมัน แต่พบส่วนผสมบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกปัดดูเหมือนจะทำจากโลหะที่ active ฉันใช้มันและมันทำปฏิกิริยารุนแรงมาก กับแสงและความร้อน และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเลือดและโลหะ ใช่ โดยเฉพาะเลือดมนุษย์ ไวรัสซอมบี้แพร่กระจายในร่างกายมนุษย์ได้เร็วกว่าสัตว์และพืชอื่นๆ ดังนั้นมนุษย์จึงมีโอกาสกลายพันธุ์เป็นซอมบี้ได้มากที่สุด ซอมบี้จะเข้าสู่ระยะกลายพันธุ์หลังจากได้รับแสงเป็นระยะเวลาหนึ่ง เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันเห็นว่าซอมบี้ดุร้ายมากในตอนกลางคืน แต่พวกมันเดินเตร็ดเตร่ไปมาอย่างเกียจคร้านในตอนกลางวัน และยังยืนนิ่งๆอยู่ ปรากฏว่าพวกมันกำลังสังเคราะห์แสง สะสมพลังงานเพื่อเข้าสู่ระยะกลายพันธุ์ แต่แต่ซอมบี้ทุกวันนี้ก็วิ่งอย่างบ้าคลั่งในตอนกลางวันเช่นกัน นั่นเพราะมีพวกมีอินฮิวแมนชักใยอยู่เบื้องหลัง เป็นไปได้ไหมว่าไอ้หนามดำกับปีศาจไฟ พวกมันเป็นคนพาพวกซอมบี้มาที่นี่ ทั้งสองเป็นอินฮิวแมนที่กลายพันธุ์หลังจากกลืนกิน Black Gold และคนที่ควบคุมกลุ่มซอมบี้ก็คือมนุษย์กลายพันธุ์ระดับสูงคนใหม่ อดีตหัวหน้าห้องของฉันหลิวหลัวซี แบล็กแบล็กโกกินได้งั้นเหรอ ทำไมร่างกายมนุษย์ถึงย่อยมันได้ล่ะ ด้วยการกินแบล็กโกสามารถกลายพันธุ์ได้รับพลังงานพิเศษงั้นเหรอ นี่มันยาเปลี่ยนร่างแบบไหนกัน เราได้ศึกษาวิจัยในแง่มุมนี้มาโดยตลอด แต่สิ่งที่เรายืนยันได้จนถึงตอนนี้ก็คือ การกลายพันธุ์จากการกิน Black Gold นั้นไม่สามารถย้อนกลับได้ อินฮิวแมนเป็นภัยคุกคามที่สำคัญเสมอ เรามักจะกำจัดพวกมันอย่างรวดเร็ว ซอมบี้จะกลายพันธุ์ระยะแรก มีระยะที่สองไหมเนี่ย คนที่กิน Black Gold จะกลายเป็นอินฮิวแมน และมีอินฮิวแมนระดับสูง อึก มีข้อมูลมากเกินไป ฉันมึนหัวไปหมดแล้ว โรงเรียนของนายไม่ควรสอนสิ่งเหล่านี้ นายไปเอาความรู้นี้มาจากไหนกัน เมื่อถึงเวลาฉันจะบอกคุณ แต่ฉันคิดว่าคุณสามารถค้นคว้าด้วยตัวเองได้ ซึ่งมีความหมายมากกว่า ไม่นะ ยังจะมาทำให้อยากแล้วจากไปอีก ช่างมันเถอะ ถ้าอย่างนั้นอาวุธของนายก็ควรให้ฉันศึกษาค้นคว้าใช่ไหม ฉันยังใช้กลไกอยู่ คุณจะทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ อย่ามารบกวนฉันตอนฉันนอนล่ะ ฮิฮิโอเค พี่เย่ แม้ว่าฉันจะอยากให้เขาพาฉันไปหาพ่อ แต่เขาก็สู้เหนื่อยมาทั้งวัน พ่อ หนูคิดถึงพ่อมาก โอ้ไม่ไหว ฉันไม่สามารถขุดต่อได้แล้ว มันคงจะดีถ้ามีเครื่องขุดสมองซอมบี้แบบอัตโนมัติ แต่ความคิดที่จะได้ขับจักรกลที่พี่เย่สร้างให้ มันน่าตื่นเต้นมาก ฉันจะพยายามลดน้ำหนัก เพื่อที่จะสวมใส่หุ่นยนต์ได้ มันจบแล้ว พวกซอมบี้นับพันถูกกำจัดในวันเดียว ทั้งหวังเซิงและลีโรซีถูกฆ่าตาย ฉันควรทำยังไงดี ฉันจะยอมจำนนต่อพวกเขาดีไหม ไม่ไม่ไม่ พวกเขาจะฆ่าฉันโดยไม่ลังเลแน่นอน ฉันเป็นสัตว์ประหลาด พวกเขาจะไม่ยอมรับฉัน ยังไงก็ตาม เมื่อกี้มีซอมบี้บางตัว ลอกคราบกลายเป็นสีแดงเลือด ไม่เพียงพวกมันจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของลีโรซี พวกมันยังพุ่งเข้ามากัดฉันด้วย ฉันพ่นไฟออกมาเพื่อเผามันทั้งหมด ถ้าพวกมันกลายพันธุ์ด้วยตัวเอง ฉันจะทำยังไงต่อไปดี ฉันต้องไปขุดแบล็กโกเพิ่ม และกินอีกสักสองสามเม็ดเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น บางทีฉันอาจจะกลับร่างเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง ฮะ นายคือ ไปไหน เฮ้ อยู่เออ พ่อ หนูจะไปหาพ่อ อยู่เออ ตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหน โอ้ว้าว นี่มันอะไรกัน รถถังเหรอ รถหุ้มเกราะเหรอ ดูไม่ออกเลยว่าทำมาจากรถหลายคัน สุดยอดมาก ฉันรักมัน นี่ทำจากแบล็กโกที่ฉันขุดขึ้นมาหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมว่าที่รถคันนี้จะสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ ดูหนังมากเกินไปแล้ว มันก็แค่รถ นายเหมาะที่จะขับรถมากกว่าที่จะขับหุ่นยนต์ ตัวรถหลอมรวมกันด้วยแบ็คโกล สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด อัน และของซอมบี้กลายพันธุ์ระดับหนึ่ง สีแดง สิบสอง อัน ดังนั้น นายต้องขับรถให้ดี พี่เย่รู้จักฉันดีจริงๆ พี่คือพระเจ้าของฉัน ฉันจะขึ้นรถแล้วลองดูได้ไหม อืม ก็ไม่ต่างอะไรจากรถทั่วๆไปมากนัก หลังจากทำความคุ้นเคยแล้ว เราก็ออกเดินทางกันได้เลย ไปหาพ่อของยู่เอ๋อเหรอ โอเค รอก่อน ฉัน ฉันจะไปด้วย ไม่ ข้างนอกเป็นโลกของซอมบี้กลายพันธุ์ระดับหนึ่งแล้ว เธอจะตายถ้าออกไป เราไม่มีเวลาดูแลเธอ พี่บอกให้ฉันทำตัวดีๆ ไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉันได้ทำสิ่งที่พี่บอกแล้ว พ่อของฉัน ฉันต้องไปหาด้วยตัวเอง บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ไง ถ้าเธอเอาแต่ใจ ฉันจะให้ด็อกเตอร์จับเธอมัดไว้ในห้องทดลอง พ่อ พ่อ พี่เย่ทำไมพี่ถึงทำให้น้องอยู่เอ๋อร้องไห้อยู่เรื่อย ไม่ใช่พี่ชายก็ไม่ควรทำแบบนี้ เฮ้เฮ้อยู่เอ๋ออย่าร้องไห้ไปเลย ดูสิ ฉันซ่อมวันนี้แล้ว นั่นคือ โดรนที่พังไปก่อนหน้านี้ ฉันซ่อมมันด้วยแบ็คโกล แบตเตอรี่เดิมของโดรนไม่สามารถบินได้ไกลนัก แต่หลังจากใช้แบ็คโกล อายุการใช้งานแบตเตอรี่ก็ดีขึ้นอย่างมาก และยังสามารถรับประกันความเสถียรของการสื่อสารแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถแขวนบนรถเป็นสถานีขนถ่ายและเริ่มต้นได้ทุกเมื่อ เพื่อเพิ่มระยะการมองเห็น คุณปู่จาง ขอบคุณค่ะ ฮิฮิด้วยวิธีนี้ยูเอ๋อสามารถนั่งในห้องตรวจสอบและช่วยค้นหาได้ ไม่เลว ในช่วงเวลาสั้นๆ ก็สามารถวิจัยวิธีการใช้แบ็คโกได้แล้ว ฮิฮิฮิแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ด็อกเตอร์จริงๆ แต่ฉันก็ยังมีความสามารถอยู่นะ เอาละเจ้าอ้วน เราควรจะไปได้แล้ว ทุกอย่างพร้อม กระทิงเหล็กได้เวลาเปิดตัว ยู่เอ๋อวิสัยทัศน์ทางอากาศเป็นของเธอแล้ว ติดต่อได้ตลอดเวลา โอเค พี่เย่ ฉันจะคอยดูแลพี่เสมอ ระวังตัวด้วยนะ Let's go ยาฮู สุดยอด วิ่งบนภูเขาก็เหมือนเดินบนดิน ประสิทธิภาพยอดเยี่ยม ว้าฮ่าฮ่าฮ่าชนรถพวกนั้นก็เหมือนบดเต้าหู้เลย เจ๋ง ด้วยวิธีนี้เราก็สามารถข้ามสะพานที่รถขวางได้แล้ว ตามบันทึกการตรวจสอบก่อนหน้านี้ พ่อของยู่เอ๋อได้มาถึงฝั่งแม่น้ำแล้ว เราสามารถค้นหาตามบริเวณนั้นได้ แต่แปลกที่จะบอกว่าไม่มีซอมบี้ให้เห็นแม้แต่ตัวเดียวที่นี่ เป็นไปได้ไหมว่า พวกมันทั้งหมดถูกพาไปที่สถาบันวิจัยและถูกทำความสะอาดโดยเรา กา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  ว้าว พูดจบก็มาเลย